สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Rise of Eros กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับหลังจากที่ผมนะครับได้ทำการ ไปสุ่มแบบว่าตู้เกลือมานะครับ ก็คือแบบเกลือจัดๆเลยนะครับ ก็อย่างน้อยนะครับก็ยังได้ตัวละครหน้าตู้มา 1 ตัวนั่นเองนะครับ 100 ใบเต็มๆจุกๆเลยนะครับ ก็ อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับหลังจากที่ได้ตัวหน้าตู้มาแล้วนะครับ นั่นก็คือเจ้าหญิงรูฟนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาทำการรีวิวนะครับ ในส่วนของเจ้าตัวละครนี้เนาะว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ว่าเก่งหรือเปล่าหรือ อะไรยังไงนะครับ skill ต่างๆ เป็นอะไรยังไงนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมเลยนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ ขอคนละ1ไลค์นะครับ แล้วก็ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้ากดแล้วนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ skill ที่1 skill ที่1นะครับเขาบอกไว้ว่า เป้าหมายนะครับ จะได้รับความเสียหายนะครับ 100% ไม่ใช่ 100% 110 นะครับ บวกอีก 100% ของ ATK นั่นเองนะครับ แล้วก็ มีโอกาสนะครับ 100% นะครับ ที่จะทำให้ติดเครื่องหมาย นะครับ เป็นเวลา 5 turn นั่นเองนะครับ เครื่องหมายก็คือเป็นเครื่องหมายเจ้า skill passive ด้านล่างนะครับ ก็คือจะเป็นเครื่องหมาย mark นะครับ เป็นสัญลักษณ์ เหมือน เป็นตัวกลมๆ แล้วก็มีกากบาทตรงกลางนะครับ เหมือนเป็นเป้าเล็งนะครับ เป็นศูนย์เป้าเล็งอะไรสักอย่างนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็หลักๆแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็แค่ เน้นติด เจ้าเครื่องหมายนะครับ หรือว่า mark เครื่องหมายติดสัญลักษณ์ศัตรูนั่นเองนะครับสำหรับ skill ที่1เนาะ damage ก็แล้วแต่ดาวนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปั้นดาวเพิ่มนะครับ มีดาวจำนวนดาวที่มากขึ้นก็ damage ก็จะตัวเลข damage เปอร์เซ็นต์อะไรต่างๆ ก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้คือเป็นตัวที่ pure ๆนะครับ ยังไม่มีดาวเพิ่มเนาะ ก็จะ damage ก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill ที่ 2 กันเลย skill ที่2นะครับเป้าหมายนะครับจะได้รับความเสียหายเท่ากับ 200 บวกอีก 200% ของ ATK นั่นเองนะครับ ส่วนเป้าหมายนะครับที่มีเครื่องหมายนะครับหรือว่าติดสัญลักษณ์ นะครับก็จะได้รับความเสียหายนะครับเท่ากับ 350 บวกอีก 300% แทนนะครับ และฟื้นฟู HP ให้กับตัวเอง 50% ของความเสียหายนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่า เรา skill 2นะครับถ้าเกิดว่าเราตีในส่วนของตัวที่ mark เอาไว้นะครับ ตัวที่ mark เอาไว้นะครับความเสียหายก็จะเพิ่ม เป็น 350 บวกอีก 300% แทนนะครับแต่ถ้าเราตีในส่วนของตัวที่ไม่มีสัญลักษณ์นะครับ หรือไม่มีตัวที่เรา mark สัญลักษณ์ไอ้เจ้าเครื่องหมายเอาไว้เนาะก็จะตีแค่ 200 บวกอีก 200% นะครับแต่ถ้าเราตีตัวที่เรา mark เอาไว้ เหมือนเราตี skill 1แล้วเราก็ mark ก็ติด mark เอาไว้ใช่ไหมครับแล้วเราก็ทำการใช้ skill 2ตีตัวที่เรา mark นะครับก็จะได้ damage ที่เป็น 350 บวกอีก 300% แทนนั่นเองนะครับแล้วก็จะเพิ่มเลือดอีก 50% นะครับของความเสียหายนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ skill 2นะครับ น่าจะไม่งงกันเนาะ โอเคครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ skill ที่ 3 นั่นเองนะครับ skill ที่ 3 นะครับเขาบอกไว้ว่าเป้าหมายนะครับจะได้รับความเสียหายเท่ากับ 200 นะครับบวกอีก 250% ของ ATK นะครับ แล้วก็เพิ่ม buff ความเสียหายนะครับของ skill นี้อีก 50% นะครับ สำหรับศัตรูแต่ละตัวที่มีเครื่องหมายนะครับ ก็คือขออธิบาย เป็นวรรคก่อนละกันนะครับในส่วนของเจ้าวรรคนี้นะครับเขาบอกว่า เป้าหมายนะครับปกติเลยนะครับก็จะตีแค่ 200 กับอีก 250% นะครับ แต่ถ้าเราตีตัวที่ มีสัญลักษณ์ใช่ไหมครับ ตีตัวที่มีสัญลักษณ์ที่เรา mark ตรงหัวศัตรูเอาไว้เนาะ ก็จะเพิ่มอีก 50% นะครับแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็จะมีอีกวรรคนึงนะครับเขาบอกไว้ว่า ศัตรูนะครับที่มี เครื่องหมายนะครับนอกเหนือจากเป้าหมายที่ได้รับความเสียหายนะครับก็จะได้รับอีก 100% ของ ATK นะครับที่ mark เอาไว้นะครับก็คือปกติแล้วเนี่ยเราจะตีนะครับในส่วนของตีแบบตัวแบบธรรมดาเลยนะอันนี้คือตีแบบธรรมดาโดยที่ ไม่ได้ตีตัวที่มีสัญลักษณ์เนาะก็คือ damage ที่ทำได้ก็คือ 200 บวกอีก 250% ของ ATK นั่นเองนะครับ เข้าใจไหมน่าจะเข้าใจนะครับ แล้วต่อมานะครับ สมมุติว่าเราไม่ได้ตีตัวที่ ไม่ได้ติดใช่ไหมครับ แต่เราไปตีตัวที่ติดสัญลักษณ์แทนนะครับ ก็จะเพิ่มมาอีก 50% นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ อันนี้คือวรรคแรกนะครับ วรรคที่2นะครับ ขออธิบายแบบเข้าใจง่าย ๆนะครับ ก็คือ ถ้าเกิดว่า เป้าหมายนะครับที่เราเลือกโจมตี ก็คือโจมตีตัวที่มี เครื่องหมายที่เรา mark ไว้ใช่ไหมครับ ก็จะโจมตีแค่ตัวเดียว เพราะว่า skill เนี้ยมันไม่ได้โจมตีเป็นหมู่นั่นเองนะครับ แค่ ถ้าเกิดว่า ตัวละครทั้งหมดนะครับ ถ้ามันมี mark เอาไว้นะครับ ก็คือเราตีตัวใดตัวหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็น เพิ่มอีก 50%ส่วนไอ้ตัวที่ไม่ได้ตีก็คือตัว รอบข้างนะครับศัตรูข้างๆเนาะ แต่ต้องมีเครื่องหมาย mark นะครับ ทุกตัวนะครับ ถึงจะโดน damage อีก 100%นั่นเองนะครับ แต่ถ้าไม่มี เครื่องหมายติดเครื่องหมาย mark เอาไว้ก็จะ ศูนย์เปล่านะครับ ก็จะไม่ได้โดน damage อะไรเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ น่าจะเข้าใจเนาะ ก็สรุปแล้วก็คือ ไม่ได้เป็น damage หมู่เนาะ ปกติแล้วก็คือโจมตี1ทีก็คือติดทั้งทุกตัวเลยนะครับศัตรูทุกตัวเลย แต่ว่า สำหรับ skill นี้เนาะถ้าไม่ได้มีเครื่องหมายก็ไม่ติดเท่านั้นเองนะครับ ก็คือยิ่ง เราติดเครื่องหมายศัตรูทุกตัว เท่าไหร่ก็โจมตีได้ ทั้งหมดเท่านั้นนะครับ แต่ damage ก็จะแยกกันนะ ไม่ได้เป็น damage หมู่นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าหญิงรูฟนะครับ โอเคนะครับ คร่าวๆก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมไปทำการเล่นให้ทุกคนดูละกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ บางทีพูดมากไปก็น่าจะงงเนาะเดี๋ยวลองมาดูเล่นจริงกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ผมขอเป็น มันช้าเกินไป <laughs> โอเคขอเป็นความเร็ว2แล้วกัน อุ้ยไม่น่า ผมไม่น่าตี ulti เลยนะครับอ่ะ ตีธรรมดาแล้วกันนะครับ มาดูนะครับ skill ที่1นะครับเขาบอกว่า จะทำการติดสัญลักษณ์เป็นเวลา5 turn เนาะผมจะ mark ตัวนี้แล้วตีนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับสัญลักษณ์บนหัวนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเป้า บางอย่างนะครับ ติดตรงหัวไว้ แล้วก็มี stack ที่เขียนไว้ว่า4 turn นะครับ ก็เท่ากับว่าเราตีติด5 turn แต่ตอนนี้ก็เหลืออยู่4 turn นะครับ ประมาณนี้เลย เห็นไหมครับที่เป็นเลข4นะครับ ด้านบนเนาะ โอเคผมจะตีอีกตัวหนึ่งนะชึบนะครับ ปึ๊บ ต่อมานะครับ skill ที่2นะครับก็คือ ถ้าเราตีในส่วนของตัว ที่ติดสัญลักษณ์เอาไว้เนาะสัญลักษณ์ เอาไว้นะครับ ปกติแล้วนะครับถ้าเราตีตัวที่ไม่มีสัญลักษณ์ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเรา ตีตัวที่ไม่มีสัญลักษณ์ damage ก็จะอยู่ที่200บวกอีก 200% แต่ถ้าเราตีในส่วนของตัวที่มีสัญลักษณ์เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น อันนี้ผมเปลี่ยนนะเปลี่ยนเป็นตัวที่มีสัญลักษณ์นะครับ damage นะครับก็จะเพิ่มอีก ไม่ใช่เพิ่มนะครับก็จะเปลี่ยนเป็น damage ทันทีเลยนะครับนั่นก็คือ350บวกอีก 300% แทนนะครับแล้วก็จะฟื้นฟู HP อีก 50% นะครับของความเสียหายนี้นะครับ แต่ถ้าเราตีตัวที่ไม่มีสัญลักษณ์ damage ก็จะเป็นแค่200กับ 250% แทนนะครับ แต่ถ้าเราจะตีอันนี้ ก็คือ350บวกอีก 350% แล้วก็รีเลือดอีก 50% ของความเสียหายนะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ skill 2ปึ๊บปึ๊บนะครับ ก็รีเลือดขึ้นมานิดนึงนะครับเมื่อกี้นะครับ โอเค ในส่วนของ skill ulti เดี๋ยวผมลองใช้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไง skill ulti เนี่ยนะครับ ปกติแล้วจะโจมตีนะครับโจมตีแค่ damage นะครับขอ พูดถึง damage ก่อน damage นะครับก็จะ200นะครับแล้วก็ 250% นะครับอันนี้คือศัตรูที่ไม่มี mark นะครับ ศัตรูที่ไม่มี mark นะ ก็คือประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นศัตรูที่มี mark damage ที่ทำได้นะครับก็คือเท่าเดิม250บวก 250% นะครับแต่ว่ามันจะเพิ่มให้อีก 50% ของศัตรูที่ mark เอาไว้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีวรรคที่2นะครับเขาบอกไว้ว่า ศัตรูข้างๆนะครับ ที่มีสัญลักษณ์เนาะ ก็จะได้รับความเสียหาย100นะครับเดี๋ยวผมจะทำการ ตีอีกตัวหนึ่งนะที่ไม่มีสัญลักษณ์นะครับ ถ้าเราตีตัวที่ไม่มีสัญลักษณ์นะครับ damage ก็จะไม่ได้เพิ่มอีก 50% เนาะจะได้แค่200บวกอีก250นะครับอีก 50% ก็จะไม่ได้ แต่ ถ้าผมตีแบบนี้นะครับก็จะเป็นอีกวรรคนึงจะทำงานแทนนะครับอีกวรรคนึงก็คือศัตรูที่มี mark นะครับก็จะรับความเสียหาย 100% ของ ATK ก็คือจะ อีกตัวหนึ่งก็จะโดนด้วยนะครับเพราะว่าอีกตัวหนึ่งมันมี mark ใช่ไหมล่ะครับแต่ว่าตัวนี้มันไม่มี mark เนาะ ผมจะทำการตีตัวนี้ละกันนะครับ ใช้ ulti ตีตัวที่ไม่มี mark นะครับเดี๋ยวมาดูว่าศัตรูข้างๆจะโดนด้วยไหมนะครับ ปึ๊บเนี่ยนะครับโดนนะครับเห็นไหมครับตายนะครับ แต่ถ้าเมื่อกี้นะครับ ผมเลือกตีตัวที่มี mark เนาะ อีกตัวหนึ่งจะไม่โดน damage นะครับเพราะว่ามันไม่มี mark ทั้ง2ตัวนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับ น่าจะเข้าใจกัน จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรีวิวนะครับในส่วนของเจ้าหญิงรูฟ เรียกได้ว่า ค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับหวังว่าทุกคนนะครับจะเข้าใจนะครับถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจอะไรยังไงนะครับสามารถเลื่อน ย้อนกลับไปดูได้นะครับย้อนไปย้อนมาก็น่าจะเข้าใจนะครับ ผมค่อนข้างที่จะพูดเร็วหรืออาจจะ เน้นให้คลิปมันกระชับเกินไปอาจจะงงๆนิดนึงนะครับก็ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ เจ้าหญิงรูฟนะครับโอเคครับก็คลิปน่าจะนานเกินไปแล้วนะครับยังไงนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้ว